เหรอ
ใช่
อ่า สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้ก็ วันนี้ยังไงมีลูกค้าโทรมาที่ออฟฟิศ
ใช่ค่ะ
เขาโทรมาว่าไงฮะ เขาโทรมา
โทรมาถามเรื่องบัญชี
อ่ายังไงเขาโทรมาว่าไง ในฐานะที่คุณรับโทรศัพท์อ่ะ
เขาก็ถามว่าที่นี่เป็นสำนักงานบัญชีไหม
อ่า แล้วไงอีก
เขาจะสอบถามเรื่องบัญชี
เอาเหรอเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะมาจ้างเราทำบัญชีเหรอ
เขาถามแค่เนี้ย
เขาถามว่าขอสายพี่เจี๊ยบ
ใช่
แล้วไม่ได้บอกว่าจะจ้างจะโทรมาปรึกษา
ใช่เขา
หรือเปล่า
จะโทรมาปรึกษาเขาถามว่าไอ้ที่เนี่ยแบบทำเกี่ยวกับบัญชีไหมเป็นสำนักงานหรือเปล่า
อ้าวเหรอ อ่า
หนูก็เลยบอกว่าใช่ค่ะสำนักงานบัญชี
ที่หลังเฟิร์นก็ต้องบอกเขาว่า แม้ไม่ได้เป็นสำนักงานบัญชีเนี่ยแต่เรา มี license เป็นผู้ทำบัญชีเนี่ยเราก็สามารถทำบัญชีให้คุณได้ถูกต้องตามกฎหมาย คือมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นสำนักงานบัญชีไง เราเป็นคนธรรมดาเนี่ยแล้วเราก็รับงานได้ เรามี license ในการเซ็นผู้ทำเขามาจ้างเราทำเราก็ทำได้อยู่แล้ว แล้วก็ เขาก็ โอนมาให้ผมรับคุยด้วย เนื่องจากว่าเจี๊ยบเนี่ยไปสอนข้างนอกนะผมก็รับโทรศัพท์เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยไปจ้าง คนที่ลูกเขารู้จัก ให้มาทำบัญชีให้ ผ่านไป2 เดือนแล้วยัง ไม่ได้ทำอะไรให้เลย แถมยังต้องให้เราเนี่ยจัดทำไฟล์ Excel ส่งไปให้กับเขาด้วย เพื่อให้เขาทำบัญชีให้ โดย ไม่เอาเอกสาร เลย อย่างเงี้ยนะแล้วก็เห็นว่า2 เดือนที่ผ่านมาไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยในการจะทำบัญชีให้กับเขา แถมเวลาคุยกันเนี่ยเจอกันคุยกันเนี่ยก็ถามเรื่องนี้แต่ไปตอบเรื่องอื่น คือจะถามว่าเขาทำไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยนะเขาก็ตอบ ไปเรื่องอื่นอ่ะ คือไม่ตรงกับคำถามอ่ะก็เลยเกิดความไม่แน่ใจว่าตกลงเนี่ยคนนี้ทำบัญชีเป็นหรือเปล่า เนื่องจากว่า ลูกชายเขาเนี่ย ไปเป็นคนจ้างคนนี้มา คือตัวเขาเองเนี่ยตัวแม่เนี่ยน่าจะไม่รู้จักกับคนทำบัญชีคนนี้หรอก ลูกชายไปจัดหามาว่าคนนี้ทำบัญชีได้ แต่แม่ก็คุยแบบลองภูมิแล้วอ่ะ ว่าไม่น่าจะมีความรู้ที่จะทำบัญชีให้ได้เพราะว่าไม่เคยทำอะไรเลย ประมาณเนี้ย ก็เลยมาถามเราว่า เราเนี่ยรับทำบัญชีไหม ก็มีมาถามผมอยู่2เรื่อง เรื่องแรกก็คือ ที่ผ่านมาเนี่ยคนที่เขาบอกว่าเขาทำบัญชีให้เนี่ยเขายังไม่บอกเลยว่า เขาทำอะไรให้บ้าง และเขาก็ยังไม่ได้คิดค่าจ้างว่าราคาเท่าไหร่แต่ผ่านไป2 เดือนแล้วนะเขาบอกราคาไม่แพงหรอกอะไรประมาณนี้แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยก็ เขาก็ไม่ได้ยื่นให้ ผู้ทำบัญชีนะเขาไม่ยื่นให้ ตัวเจ้าของกิจการเองก็เลยต้องยื่นเอง พอยื่นเองก็มาถามว่าค่าน้ำมันเนี่ยมันสามารถบันทึกเป็น ค่าใช้จ่ายได้ไหม ค่าน้ำมันที่เขาเดินทางไปติดต่อลูกค้าเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายได้ไหมแล้วภาษีซื้อที่เกิดจากค่าน้ำมันเนี่ย เป็นค่าใช้จ่ายได้ไหม นะ คำตอบก็คือเนื่องจากว่าเขาเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคล ก็เป็นเหมือนรถ แจ๊ส แอคคอร์ด วีออส ซีวิกอะไรพวกนี้เป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลคือมีไว้ใช้ ส่วนบุคคลอ่ะ ก็ ไม่สามารถเคลมภาษีได้ก็คือภาษีซื้อที่เกิดจากค่าน้ำมันตรงนี้ก็ต้องถือเป็นค่าใช้จ่าย เช่นค่าน้ำมัน100ภาษีซื้อของค่าน้ำมัน7 บาทเนี่ยก็ต้องบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายเลย107 บาทจะมาแยกว่าภาษีซื้อ7ค่าน้ำมัน100นี่ไม่ได้ อันนี้ก็ได้คำตอบไปแล้วว่า สรุปแล้วที่ผ่านมาที่เขาลงค่าน้ำมันรวมเป็นค่าใช้จ่ายเลยก็ถูกต้อง เรื่องที่2เนี่ยน่าจะเป็นประเด็นสำคัญก็คือ เขาบอกว่ากิจการเขาเพิ่งดำเนินงานมาได้2 เดือนเนี่ยยังไม่มีกำไรเลย แล้วก็ที่ทำออฟฟิศที่ผ่านมาเนี่ยก็เอาบ้านส่วนตัว ของเจ้าของเนี่ย มาเป็นออฟฟิศเหมือนที่เนี่ยเอาบ้านมาเป็นออฟฟิศ แล้วก็ ทำสัญญาว่า เจ้าของออฟฟิศเช่าเจ้าของธุรกิจเข้าใจป่ะ ทำสัญญาเช่ากันเองอ่ะ คือเหมือนกับผมไม่เจ้าของบ้านหลังเนี้ย ผมก็อยากให้ ออฟฟิศที่ผมเปิดเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเยอะๆเพื่อที่ได้ไม่ต้องเสียภาษี ผมก็เลยทำสัญญาว่าออฟฟิศมาเช่าผม คือเราคนละบุคคลกันเนี่ยแยกจากกันนะฮะนิติบุคคลกับบุคคลเนี่ยแยกจากกัน ผมก็ทำเรื่อง ว่าผมมาให้ออฟฟิศเช่า เมื่อออฟฟิศเช่าออฟฟิศก็จะต้องจ่ายค่าเช่าให้กับผมเหมือนเช่าเดือนละ10,000นะ ออฟฟิศก็จะจ่ายผม10,000ตอนที่ออฟฟิศจ่ายผมเนี่ย ในทางภาษีเนี่ยต้องผู้จ่ายเงินจะต้องมีหน้าที่หักหน้าที่จ่ายไว้ 5% ด้วย แล้วนำส่งสรรพากรในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้จ่าย ดังนั้นใครเป็นคนจ่ายจากโจทย์ข้อนี้ ออฟฟิศจ่าย
ใช่
ออฟฟิศแทนที่จะจ่ายค่าเช่ามาสมมติค่าเช่าเท่าไหร่
อืม
10,000ใช่ไหมก็หักไป 5% จ่ายเท่าไหร่
35%
5% ของหมื่นเท่าไหร่
500เหรอ
500ใช่ไหม5%ของหมื่น500ดังนั้นผมก็จะได้ค่าเช่าแค่เพียง 9,500 9,500ใช่ไหมอีก500เนี่ย คนที่ จ่ายเงินก็คือออฟฟิศเนี่ยต้องเอา500ไปส่งให้สรรพากร สรรพากรก็จะได้เงิน500นี้ไป คุณว่าดีไหมอย่างเงี้ย ดีไหมดีกับใครไม่ดีกับใคร
ดีกับเจ้าของบริษัท
เจ้าของ
ดีกับคนที่เขาเอาบ้านไป
ดีกับคนไอ้คนที่ให้เช่าบ้านก็จะได้ค่าเช่า ออฟฟิศก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นทำให้ตัวเอง
เสียภาษีน้อยลง
เสียภาษีน้อยลง ส่วนใหญ่ หลายๆกิจการเขามักจะทำอย่างนั้นอะทำเป็นสัญญาเช่าเจ้าของเอา แล้วก็ มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นตัวเองก็ได้เงินเข้ากระเป๋า คนที่ได้รับก็ถือเป็นเงินได้พึงประเมินของตัวเองไปเสียภาษีบุคคลธรรมดาไป ส่วนออฟฟิศก็ถือเป็นค่าใช้จ่าย ในการคำนวณกำไรสุทธิประจำปี ก็ win-win ด้วยกันทั้งคู่นะ แต่บังเอิญว่าท่านผู้นี้เขาบอกว่า เขาไม่ได้อยากได้ค่าใช้จ่ายเพิ่มอ่ะ เพราะว่าแค่นี้เขาก็ไม่ได้กำไรแล้ว เขาก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะทำเรื่อง เช่าแล้ว คือประมาณว่าอยากจะ ประมาณว่าเจ้าของอ่ะให้อยู่ฟรีเลย
อืม
ให้อยู่ฟรีเลยเพราะว่า จะได้ไม่ต้องไปเสีย 5% ให้สรรพากรไงเพราะจริงๆแล้วกระเป๋าของเจ้าของบ้านกับเจ้าของออฟฟิศมัน เงินกระเป๋าเดียวกัน
ใช่ใช่
ใช่ไหมเขาก็คิดว่า500มันไม่ควรจะต้องเสีย ถ้าเกิดไม่ทำสัญญาเช่า500ก็ยังอยู่ในกระเป๋าเขาอยู่ เปิดว่าทำได้ไหม
มันจะเสียเยอะกว่า
อะ
มันจะเสียเยอะกว่า
มันจะเสียเยอะกว่าไหม ก็ เราก็ต้องไปดูในหลักของทางภาษีนะว่ามันได้ไหมนะ ทางภาษีเนี่ยมันมีอยู่ข้อหนึ่งตามมาตรา65ทวิ วงเล็บ4 65ทวิวงเล็บ4เรื่องการโอนทรัพย์สินเนี่ยเขาบอกว่าในการที่กิจการเนี่ยนะไปให้ประโยชน์กับผู้อื่น ให้ประโยชน์ใดๆก็ตามแล้วไม่คิดผลประโยชน์กลับมาเนี่ย จะต้องคิดด้วยในทางภาษี เพราะว่าถ้าไม่คิดเนี่ยมันทำให้กำไรต่ำสรรพากรบอกให้คิดด้วยให้ถือเป็นรายได้ของคุณ เมื่อถือเป็นรายได้ของคุณคุณก็จะมีกำไรเพิ่มขึ้นและสรรพากรเก็บภาษีได้เยอะขึ้น เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะ สวัสดีครับ ครับ เดี๋ยวโทรไปที่เบอร์เจี๊ยบนะครับ มีเบอร์มือถือไหมครับ
แรงแรง
อ๋อรถคันนี้บ่าย 2แล้วนะ เขาขับรถอยู่นะเดี๋ยวไม่ต้องโทรไปน่าจะรับได้แล้วครับ ลูกค้าเยอะจริงๆยังไงนะก็ เวลาเราให้ประโยชน์อะไรกับใครเข้าไปเนี่ยสรรพากรอยากให้เรา เก็บรายได้มาด้วยเพื่อจะได้มีกำไรเยอะๆจะได้เสียภาษีเยอะ อันนี้ตามมาตรา65ทวิวงเล็บ4ใช่ไหม วงเล็บ4คราวนี้ไอ้มาตรา65ทวิวงเล็บ4เนี่ย มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหม คือที่เขาพูดเนี่ยคือนิติบุคคลให้ประโยชน์กับคนอื่นเนี่ยควรจะเอากลับมาแต่ตามเคสนี้เนี่ยมันไม่ใช่ นิติบุคคลให้ประโยชน์ใช่ไหมบุคคลธรรมดาให้ประโยชน์กับนิติบุคคล ดังนั้นมันก็ไม่เข้าเกณฑ์ ดังนั้นเขาถามว่า สรุปก็คือเขาไม่ได้อยากจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ เขาไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะเขาขาดทุนอยู่แล้ว <laughs> เขาก็เลยบอกว่า เขาก็เลยไม่อยากจะทำสัญญาเช่าระหว่างกันแล้ว ก็ทำได้ ก็คือเมื่อเขาไม่ทำสัญญาเช่า เขาก็ ไม่ต้องเอาภาษีไปส่งให้สรรพากร 5% ใช่ไหม แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นด้วย เมื่อไม่มีค่าใช้จ่ายสรรพากรก็ happy อ่ะ
อืม
ถูกป่ะเมื่อไม่มีค่าใช้จ่ายอ่ะ ถ้ามีค่าใช้จ่ายสรรพากรไม่ happy อ่ะเพราะเมื่อมีค่าใช้จ่ายกำไรก็เยอะๆเพิ่ม เมื่ออะไรนะ เมื่อมีค่าใช้จ่ายกำไรก็ต่ำก็เสียภาษีน้อยใช่ไหมดังนั้นสรรพากรเนี่ยอยากให้เรา ไม่มีค่าใช้จ่ายดีกว่า ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายดีกว่า ดังนั้นกรณีนี้ที่เราไม่ทำสัญญาเช่าแล้วเนี่ยก็ไม่มีค่าใช้จ่าย เมื่อไม่มีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายก็น้อยกำไรก็เยอะเก็บภาษีได้เยอะ ก็โอเคนะแต่ถ้าเกิดเราอยากจะ มีค่าใช้จ่ายเยอะๆสรรพากรบอกงั้นฉันขอหัก 5% นะ เข้าใจป่ะ
เข้าใจ
<laughs> เข้าใจจริงป่ะเนี่ย
เข้าใจนิดนึง
หนึ่งสรุปก็คือ เขาจะไม่เช่า แล้วไม่เช่าออฟฟิศแล้ว เพื่อให้เขาไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ ดังนั้นสรุปก็คือถ้าในมุมมองสรรพากรนะถ้าคุณจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นคุณต้องเสียให้ฉัน 5% แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ก็ได้ ฉันก็ไม่เอา 5% เอ้ยแล้วสรุปเจ้าของกิจการนี่เขาสามารถทำได้ไหม
อืม
ไม่เช่า ไม่เช่าได้
ได้
ไม่ได้ก็ได้ ไม่เช่าก็ได้ก็คือ คุณก็ทำไม่ต้องทำสัญญาเช่าก็คุณก็ทำออฟฟิศไปโดยที่ ออฟฟิศคุณก็ไม่ต้องเสียค่าเช่า ค่าใช้จ่ายคุณก็น้อยกำไรก็เยอะสรรพากรก็เก็บภาษีได้เยอะ แล้วก็ไม่ต้องให้ 5% กับสรรพากรด้วยแต่ถ้าคุณอยากจะ มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นก็ทำสัญญาเช่าซะ แล้วเมื่อมีสัญญาเช่าคุณก็หัก 5% ส่งให้สรรพากรไป ก็จบเขาที่เขาโทรมาถาม แล้วเขาก็ จะเป็นลูกค้าของเราในอนาคตเป็นรายต่อไป ซึ่งถามว่า จะเก็บค่า บริการทำบัญชีเท่าไหร่ก็ดูจากเอกสาร เห็นว่าเอกสารเล็กน้อย ดังนั้นก็ ค่าทำบัญชีก็ประมาณ1,000-2,000อะไรประมาณ ซึ่ง ก็ไม่พอทำให้รวยนะ แต่ว่า ก็พอทำให้มีงาน <laughs> ไอ้คุณมีอะไรจะถามไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มี